สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิไลคนเดิมนะครับ วันนี้จะพูดเรื่องพุทธประวัติ คือประวัติของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้ามีพระนามเดิมว่าสิทธัตถะเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะ กษัตริย์ผู้ครองนครกบิลพัสแคว้นสักกะ ซึ่งปัจจุบันตั้งอยู่ทางภาคใต้ของประเทศเนปาล พระราชมารดาทรงพระนามว่าพระนางสิริมหามายา ทรงมีพระชนมายุได้ 16 พรรษา ทรงอภิเษกสมรสกับพระนางยโสธรา มีพระราชโอรสหนึ่งพระองค์ พระนามว่าลาหุน เมื่อพระชนมายุได้ 29 พรรษาทรงเสด็จออกผนวช พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ในวันเพ็ญเดือน 6 ก่อนพุทธศักราช 45 ปี ได้เสด็จดับขันปรินิพพานใต้ต้นสาละในเมืองกุสินารา มีพระชนมายุได้ 80 พรรษา เป็นที่น่าอัศจรรย์อย่างหนึ่งคือวันประสูติตรัสรู้ปรินิพพานตรงกันคือวันเพ็ญเดือน 6 นะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นมหาวิทยาลัยนาลันทา เป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์แห่งแรกของโลก สมัยก่อนรุ่งเรืองมาก ก่อนที่จะโดนนักรบต่างชาติเข้าเผาทำลาย กองทัพต่างชาติพร้อมทหารบุกเข้ามายังมหาวิทยาลัยนาลันทา ด้วยเข้าใจว่าเป็นป้อมปราการขนาดใหญ่ มีบันทึกเขียนไว้ว่า ป้อมปราการที่นี่ช่างน่าแปลก นักรบทุกคนล้วนแต่งนุ่งห่มผ้าเหลือง โกนหัวโล้นไม่มีอาวุธในมือ นั่งกันอยู่เป็นแถวๆ เมื่อเราไปถึงก็ไม่ลุกหนีไม่ต่อสู้ เมื่อเราเอาดาบฟันคอ คนแล้วคนเล่า ก็ยังนั่งกันเฉยอยู่ ไม่ร้องขอชีวิต ไม่โอดครวญ มาจากหนังสือ สู่แดนพุทธองค์ อินเดียเนปาล โดยพระราชรัตนรังสี โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ